หนังของ Leonardo Dicaprio
ทางผมเลยเรื่องนี้
ทางคุณเลย
โตมาแต่เด็กเลีโอนาร์โด
เด็ก
เรื่องนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าปลอมเป็นนักนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายเขาสอบทนายได้จริงๆนะครับ
ๆอ๋อ
Catch Me If You Can ครับจับให้ได้ถ้านายแน่จริง
Catch โอ้โห Catch Me If You Can
ไป
ถูกต้องครับ
เรื่องนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า ใช้เลนส์วายถ่ายทั้งเรื่อง ลูกโดนฆ่าตาย
โอ้โห
The Revenant
The Revenant
ถูก
ถูกต้องครับ
นี่คุณกลับมาฆ่าผมเลย เรื่องนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นตำนาน Every night in my dream แจ็คดอสันคนนี้ต้องบอกเลยครับว่า ไททานิก
โอ้โหพี่ผม ลุ้นตาม โอ้โหถูกต้องครับ
เรื่องนี้ต้องบอกเลยนะเอาช้าจำชื่อเรื่องไม่ได้แต่ว่าเรื่องนี้เขาด้นสดในตอนเล่นที่เขาปัดแก้วแล้วมือเขาเลือดออกจริงๆนะ
<laughs> อ่า ชื่อเรื่องเป็นชื่อคน
อืม ชื่อเรื่องเป็นชื่อคน
ไม่เขาไม่ใช่ตัวหลักด้วยไง
ประกอบแสดงในฉาก ยอม อ๋อ
แจงโก้
เรื่องนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า
ไปอยู่ในเกาะไปสืบคดีในเกาะ
อ๋อหนังจิตเวช The Island
อ่า กูยังไม่เฉลยเลยเนี่ยมึงดีใจแล้วตอบว่า
โอเค The Island
The Island
ถ้ามี Island ด้วย
Shutter Island
มี Island ด้วยก็ได้
ศูนย์จุดห้าคะแนน รวมเป็นสามจุดห้าคะแนน
ถามคุณ เฮ้ยสุดยอดเลย